สวัสดีค่ะทุกคน เราห่างหายกันออกแคมป์ไปหลายเดือนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ฝนมาแล้วนะทุกคน บรรยากาศเขียวๆชอุ่มชมอย่างนี้ เราต้องไม่พลาดค่ะ ปีนี้พาทุกคนไปที่คลองมะเดื่อค่ะ ไปดูว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ คลองมะเดื่อยังสวยงามเหมือนเดิมหรือเปล่า วันนี้เราไปกับรถกระบะนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมานอนด้วยรถกระบะคันนี้ เมื่อเรามาถึงนะคะ เราก็ทำการกางห้องนอนนะคะ ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่เย็นนี้เราจะได้มีเวลาชมบรรยากาศของคลองมะเดื่อกันนะคะ ที่เราพักคืนนี้นะคะ คือไร่ธนาทิพย์ค่ะ ค่ากาง tent นะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สถานที่นี้นะคะมีห้องน้ำให้นะคะ แต่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าก็ได้มาจากไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ ติดกับเบิร์ดแคมป์เลยนะคะ ใครอยากสัมผัสธรรมชาติจริงๆก็ลองมาพักที่นี่ดูนะคะ ก็จะมีเบอร์ที่อยู่หน้าป้ายสามารถโทรบอกเจ้าของที่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีคนมาเก็บสตางค์ค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ คืนนี้เราก็ชาบูริมน้ำกันไปเลยสิคะ ทุกคนดูสิ น่าทานไหมคะอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อากาศยามเช้าเนี่ยจะบอกว่าสดชื่นมีหมอกบางๆนะคะ เพราะเมื่อคืนมีฝนตกแบบเบาๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นผู้ประสบภัย แถมนะคะ บรรยากาศของมะเดื่อเนี่ย สมชื่อว่าเป็นคลองมะเดื่อจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ลูกมะเดื่อนะคะ กำลังจะสุกงอมให้นกมากินนะคะ เป็นอาหารนกที่ดีเลยค่ะทุกคน บรรยากาศที่นี่นะคะ สายน้ำรินๆนะคะ ถึงว่าน้ำจะไม่ลึกมากเกินไป แต่ธรรมชาตินะคะ ก็สวยงามจริงๆนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยมาคลองมะเดื่อนะคะ ลองแวะมาดูค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เอง น้ำที่นี่ก็ใสชื่นใจกับลำธารเล็กๆนะคะ ที่โอบล้อมด้วยเสียงของธรรมชาตินะคะ มาดูค่ะ เราไปดูกันว่าน้ำที่เนี่ยใสขนาดไหนคะทุกคน อ่ากินไหมดิโอ้ยมันตอดขา สนุกสนาน
เรามาคลองมะเดื่อวันนี้นะคะ มาอัปเดตคลองมะเดื่อด้วยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้านี้แล้ววันนี้
บรรยากาศของคลองมะเดื่อนะคะ ไม่ว่าปีไหนก็ตามนะคะ ที่นี่ฤดูของน้ำมาเนี่ยถือว่าสวยจริงๆค่ะ นักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานะคะ ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวที่นี่ปีละครั้งก็ยังดีค่ะ คุณจะอยู่แค่ต้นๆทางเหมือนเรา หรือจะเข้าไปลึกๆในคลองหนึ่งคลองสองคลองสองครึ่งนะคะ แต่ข้างในนะคะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่าคุณจะเลือกแบบไหน ก็บรรยากาศที่นี่ก็เหมาะกับการพักผ่อนจริงๆค่ะ ท้ายนี้นะคะ เราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองแวะไปเที่ยวชมคลองมะเดื่อดูนะคะ แล้วคุณจะติดใจเหมือนเราค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันทริปต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำ นะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะ พ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ